สวัสดีค่ะทุกคนจากเพจเหรียญโปรยทาน by save นะคะ เจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเซฟก็จะมาสอนตกแต่งไซดักทรัพย์นั่นเองนะคะสไตล์ by save นะคะหรูหราหรูหราสไตล์เรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ by save ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ก็จะมาบอกอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนนะคะ เพราะว่าชุดนี้นะคะ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย เราเลยไม่ได้จับเป็นเซตนะคะ เราจะมีอุปกรณ์เป็นแบบว่าขายแยกนะคะ ตอนตัวแรกนะคะก็คือผ้าม้วนสีทองความยาว100หลานะคะ189 บาทค่ะ ที่2นะคะก็จะเป็นเพชรไฮโซกลมค่ะ ตัวนี้จะได้100ชิ้นราคา50 บาทนะจ๊ะ3นะคะจะเป็นดิ้นแต่งขอบไซนะคะ ราคาห่อละ25 บาทนะคะ ตัวที่4ค่ะ จะเป็น ปากไซนะคะ50 ชิ้น69 บาทนะคะ แล้วก็ฝั่งตัวเล็กนะคะ50 ชิ้น29 บาทค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นดอกไม้ขอบทองนะคะ100ชิ้น35 บาทจ้า ตัวต่อไปจะเป็นก้อนมุกค่ะ100ชิ้น50 บาทค่ะ งอบนะคะ งอบแหลมนะคะร้อยละ20 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นดอกสำหรับร้อยระยะนะคะ ตัวนี้ 1,000 ชิ้นนะคะ150 บาทต้องใช้เยอะนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นจานทองค่ะร้อยละ35นะคะ ดอกบัวดินร้อยละ20นะคะ มีคละสีสีล้วนนะคะชบาทองนะคะ50 ชิ้น35 บาทนะคะ ลูกปัด4มิลและ6มิลนะคะ100 กรัม60 บาทนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายท้ายสุดค่ะ เป็นตัวดิ้นไซนั่นเองนะคะ1แพ็ค7สี7หลานะคะ140 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการทำกันเลยนะคะ แรกนะคะเราก็สานตัวเป่ากันนะคะ ตัวเป่าตัวนี้นะคะก็คือวิธีทำสับปะรดนั่นเองนะคะริบบิ้นเบอร์2แบ่ง8มิลนะคะสาน3ชั้นนะคะ สานออกมาแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่2นะคะเราก็จะใช้ดิ้นนะคะ เลือกสีไหนก็ได้นะคะ เราจะยิงกาวไปที่แถบตรงปลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะทำการติดเข้าไปค่ะ ให้ตรงมุมนะคะ จากจุดตรงนี้หาจุดตรงนี้นะคะ มันก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างลูกนะคะ อ้อมนะคะวัดขนาดนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็ทำการตัดดิ้นนะคะ ให้เลยเกยกันมานิดหนึ่งนะคะ แบบนี้เนาะเสร็จแล้วนะคะ เปิดตัวดิ้นออกมานะคะทำการยิงกาวเป็นช่วงๆนะคะ ยิงเป็นแนวยาวนะคะ ยิงเป็นช่วงๆเลย แล้วก็ ค่อยๆติดล้อมแบบนี้นะคะ ค่อยๆติดล้อมแบบนี้เลย แล้วก็ยิงอีกทีค่ะแล้วก็ยิงตรงปลายตัวจบนะคะ ฟึบ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมาแล้วนะคะ เราจะทำการหุ้มต่อไปนะคะด้วยดิ้นตัวนี้เลย นะคะเราจะยิงกาวนะคะระหว่างตัวริบบิ้นกับขอบดิ้นนะคะเวลาติดนะคะให้ติดทับขอบขึ้นมาแค่นิดเดียวนะคะให้ไม่เกิน ตัวขอบสีทองนี้นะคะ ยิงกาวติดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จน ล้อมชนกันนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการตัดดิ้นค่ะ นี้นะคะแล้วก็เก็บมุม ยิงกาวเก็บมุม นะคะแบบนี้เนาะทั้งสองข้างเลยนะคะอีกข้างหนึ่งนะคะ ติดเข้าไป อย่าลึกเกินนะคะไม่เกินเส้นสีทองนะคะไม่งั้นจะ หุ้มหัวตรงส่วนปลายไม่มิดนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะยิงบางๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัดค่ะ เก็บปลาย ปึ๊บ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมานะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะทำการ หุ้มตรงส่วนหัวนะคะโดยการยิงกาวเข้าไปรอบๆค่ะไม่ต้องเยอะแล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะระวังร้อนมือด้วยนะจ๊ะ เราจะเริ่มจาก จุดรอยต่อก่อนนะคะค่อยๆกดลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วเดี๋ยวดิ้นเขาจะเป็นลายสานเอง นะคะเขาจะเป็นริ้วแบบสวยเป็น ด้วยรอยดิ้นของเขาเองนะคะแบบนี้ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วพลิกมาอีกหนึ่งข้างนะคะเวลาเรายิงกาวเนี่ยเรายิงไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ถ้ายิงย้อนมันจะสะดุดนะ จับติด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 เลยตัวนี้ถ้าใครยิงกาวร้อนเกินไปนะคะมันจะร้อนมือนะต้องระวังด้วยขั้นตอนนี้นะจ๊ะ ถ้ามีเศษดิ้นส่วนเกินมาก็ตัดออกนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะนี่เป็นไงหัวท้ายแบบนี้นะคะ เราจะทำการติดหัวท้ายนะคะฝั่งที่มีรูนะคะเราจะติดอันเล็กนะคะ ยิงกาวไปเลยรอบๆวงกลม แบบนี้นะคะเราจะติดด้วยอันเล็กแบบนี้ค่ะ เข้าไปแบบนี้ตรงกลางก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะส่วนฝั่งที่ มีรูนะคะเราก็จะยิงกาวไว้ที่ขอบรู นะคะแบบนี้แล้วเราก็จะใช้อันใหญ่ค่ะใส่ไปในแนวหงาย นะคะแบบนี้กดให้ตรง ก็จะเป็นปากไซกับก้นไซนั่นเอง นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝักดักซับเลยเป็นฝั่งดักซับเลยแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการร้อยระย้ากันนะคะ แบบแรกนะคะเราก็จะใช้ดิ้นสีขาวนะคะตัดความยาวอยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะคะมัดปมนะคะมัดปมแล้วก็ใช้กาวปั่นปลายให้แหลมนะคะ จำนวน3เส้นนะคะ เราจะใช้งอบแหลมนะคะกับดอกซากุระนะคะเราก็แกะสีที่เราจะเลือกใช้มาได้เลยนะคะ แล้วก็ดอกบัวดินเนาะเดี๋ยวจะร้อยให้ดู1เส้นนะคะเราจะใส่ดอกบัวดินเข้าไปก่อนนะคะอันดับแรก ต่อด้วยงอบแหลมนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดทางร้านมีจำหน่ายนะแต่ว่าไม่ได้จับเป็นเซตนะคะเนื่องจาก เขาค่อนข้างจะอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะใช้ลูกปัด6มิลนะคะใส่ไป ตามด้วยดอกซากุระค่ะรุ่นนี้นะคะเราจะร้อย5ชั้นระดับชั้นไม่ฟิกนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากใส่กี่ชั้นแล้วก็กี่เส้นนะคะอันนี้เราจะใส่5ชั้นสลับกับตัวลูกปัด6มิลนะคะกับดอกซากุระ นี่เลย5ชั้นค่ะ พอครบ5ชั้นแล้วนะคะเราจะต่อด้วยลูกปัด4มิลนะคะ3เม็ดค่ะ ร้อยเข้าไปเลย แบบนี้เดี๋ยวเซฟจะร้อยให้ดูเส้นหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆก็ร้อยตามให้ครบทั้ง3เส้นนะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะเราร้อยทั้งหมด3เส้นจ้ะ ทั้งหมด3เส้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการติดปลายนะคะรวมกัน ตัดปลายที่ปั่นกาวออกก่อนนะไม่งั้นปมจะใหญ่เกินไปนะคะเดี๋ยวจะสอดเข้า ช่องยากนะคะ ปั่นปลายรวมแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะเรารวบใส่จานทองเข้าไปแบบนี้ค่ะ ฟึบเห็นไหมคะก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็มาแหย่ใส่ตัว ก้อนมุกนะคะ ตัวก้อนมุกนี้ต้องปั่นปลายดีๆนะคะแข็งๆเนาะเพราะว่าน้องค่อนข้างจะรูเล็กนะคะใส่ก้อนเข้าไปเดี๋ยวเราจะทำการ ยิงกาวล็อก นิดหนึ่งนะคะเพื่อความแข็งแรง ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะติดด้วยชบาทองนะคะ เพื่อที่ เวลาเราไปติดกับตัวไซนะคะ ใส่เป็นแนวนี้เนาะ ไปติดกับตัวไซจะได้ล็อกอยู่ แต้มกาวลงไปนิดนึงปึ๊บ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปทำการประกอบเข้ากับตัวไซกันนะคะ เราจะตัดปลายออกจากกันนะคะ แยกเขาออกเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะ แยกตัวดิ้นออกเป็นสองฝั่งแบบนี้ เสร็จแล้วทำการยิงกาว ที่รอบๆค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หาตรงช่วงรอยต่อนะคะ แล้วติดลงไปตรงกลางนะคะ เล็งให้ตรงกลางนะจ๊ะ แบบนี้นะคะ ตัวชบากับตัวดิ้นเนี่ย จะมีจุดกึ่งกลางให้เราอยู่คือเว้นขอบไว้อย่างละนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนาะตัวดิ้นเพื่อความแข็งแรงเนาะเดี๋ยวเราจะคาดลงตรงนี้นะคะ สั้นๆไม่ต้องยาวนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆยิงกาวตรงกลางนิดเดียวนะคะ แล้วจับตัวดิ้นนะคะ ประกบ ติดตรงกลางไปเลยแบบนี้แล้วตัดออกแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแบบนี้ระวังร้อนมือด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้ ตัวผ้าม้วนสีทองแบบนี้นะคะ ความยาวนะคะสายที่เซฟใช้นะคะก็คือ จะวัดนะคะความยาวอยู่ที่1ไม้บรรทัดค่ะ มันจะได้ออกมาเท่ากันทุกอันนะแต่ว่าส่วนตัวสายเนี่ยก็คือปรับใช้ได้เลยสั้นยาวนะคะตามการใช้งานของแต่ละคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดกาวกันนะคะตรงตัวดิ้นนี้เนาะเราจะแต้มกาวตรงปลายไปก่อน1ทีค่ะ แบบนี้ฟืบ ติดให้ชิดแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วนะเนี่ยจะเป็นการล็อกทับตัวระยะอีกทีหนึ่งเห็นไหมแล้วเราก็ล็อกไปให้ถึงตรงกลางแค่กึ่งกลางก่อนนะเสร็จแล้วพลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านนะคะ แต้มกาวเข้าไป แบบนี้ค่ะ ฟึบ เสร็จแล้วทีนี้เราจะยิงหากันเลยนะคะเป็นเส้นตรง ตรงกลางแบบนี้นะคะ จับให้ตึงนะคะแบบนี้ค่อยๆติดเข้าไปนะคะตรงกลางนะเสร็จแล้วนะคะดูด้านข้างนะคะวิธีติดเนาะดูด้านข้างปุ๊บ จับให้ตรง ให้จุดกึ่งกลางตรงกับตัว ระยะที่เราร้อยไว้แบบนี้เห็นไหมคะให้เป็นแนวเส้นตรงไม่งั้นเดี๋ยวจะเบี้ยวแล้วจะไม่สวยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะพลิกด้านในออกมานะคะทำการยิงกาวอีกนิดนึงเพื่อความแข็งแรง ติดไปเลยแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมานะคะแล้วเชฟจะใช้ตัวดอกไม้ขอบทองนะคะ ตกแต่งและก็เป็นการล็อกนะคะ ให้ตัวสายกับตัวระย้าแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ นี่ติดทับลงไปตรงกลางแบบนี้เลย นอกจากจะ ตกแต่งให้ดูสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังจะเป็นการล็อกตัวที่เราแปะไว้ไม่ให้หลุด นะคะ ยิงกาวที่ด้านหลังเข้าไปเลยช่ำๆก็แปะลงไปตรงกลางเลยนะจ๊ะ แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำโบกันนะคะ พอเราได้ริบบิ้นผ้าตัวนี้มาเนาะเราก็จะต้องมีด้ายค่ะ ในการใช้มัดนะคะ ในการใช้มัดนะคะ ทีนี้นะคะเราได้มาแบบนี้เราจับลักษณะแบบนี้นะคะ เว้นชายเราจะเอาความยาวไว้เท่าไหร่เราก็เว้นไว้นะคะ แล้วก็อ้อมมาแบบนี้ นะคะ ใช้นิ้วโป้งจับล็อก นะคะ แบบนี้ วนไปขึ้นไปเฉียง 45 องศา นะคะ ดูกลีบให้เท่ากันนะคะ ก่อนจะลงมือมัดนะคะ ใช้นิ้วโป้งจับเอาไว้เนาะ เสร็จแล้วเราจะพันด้วยด้ายนะคะ 1 2 3 รอบ เสร็จแล้วเราเอามือพันเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็คล้องด้ายเข้าไป ฟึบ นะคะ ดึงให้แน่นค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ทำทั้งหมด 2 อันนะคะ เดี๋ยวมาวัดความยาวกันอีกทีโหแม่นมากเห็นไหม2 อันนะคะ ใช้ทั้งหมด 2 อันเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเราดึงตรงขาเขาให้ชิดนิดนึงแบบนี้นะคะติดกาวเข้าไปค่ะ นะคะ แล้วก็ทำการติดเลยแบบนี้เลย ติดชิดๆเลยนะคะ แบบนี้ ติดทั้งสองข้างเลยนะคะ เราใช้ทั้งหมด 2 อันเพื่อความสวยงามนะคะ หันไปด้านไหนก็สวยนะคะ ใครที่อยากได้อุปกรณ์นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีอุปกรณ์จำหน่ายนะคะเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยเพชรค่ะ ติดเพชรเข้าไปเลย จะทำเป็นของขวัญของชำร่วยนะคะ ขึ้นบ้านใหม่งานเกษียณนะคะ คือได้หมดเลยนะคะทำขายเป็นอาชีพได้เลยนะคะ แขวนหน้ารถก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไซดักทรัพย์ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจผลงานของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะช่วงนี้เราก็จะมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามชมกันได้เลยจ้า